Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมรสชาติเองนะครับแล้วกลับมาที่เกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน M13 นั่นเองครับผมนี่เลยปืนในมือผมเลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับก็เป็นปืนที่บอกเลยว่าโอ้โหเล่นง่ายมากเลยนะครับผมเล่นง่ายจะจัดสำหรับตัวปืน M13 นะทุกคนแล้วก็เป็นปืนที่ดีกระบอกหนึ่งเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปกัน มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin จากแบนพาร์ตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรหลีท่อหล่อเท่นะครับผมใครยังไม่มีก็สามารถไปจัดกันได้นะครับผมนะก็มาดูของแต่งปืนกันเลยนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมนะเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่ม rate damage นั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมคือตัว RTC Mini Barrel นะครับผมตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับชิ้นต่อไปคือตัวไม่ติดผ่านทางนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งเนี่ยไวขึ้นนะครับผมนะชิ้นต่อไปคือตัว OWC Laser Reticle นั่นเองนะครับจะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้เราแล้วก็จะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับและชิ้นสุดท้ายคือตัว Magazine Extended Mag B นะครับผมจะเพิ่มกระสุนให้เราทั้งหมด30นัดนะครับผมบอกเลยโคตรเยอะเป็น60นัดนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับผมว่าปืนกระบอกนี้จะโหดขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมได้เป็นดักของตัวนี่เลยนะผมด่านแคสเองนะครับผมนะจังหวะนี้มาแล้วยังไงปาคอนไปแล้วจะมาทางไหนเอ้ยทางนี้ตัวหนึ่งเอาดิตายเป็นไงล่ะเดี๋ยวหัวโผล่อย่างนี้ก็ตายอ้าวมีอีกตัวหนึ่งเหรอวะอยู่ไหนวะเอาข้างบน ทำไมตรงนี้มันมีกันหลายตัวจังวะเฮ้ยมาทีเดียวตรงนี้กี่ตัวครับเนี่ยบางทีก็เยอะไปเฮ้ยทางนี้มาไม่ทันโดนกระโดดยิงมาก่อนโอ้โหถ้าจะล่ามาขนาดนั้นเหลือจะเชื่อเลยมาทางนี้มาเปล่าโผล่ไหมเอ้ยเมื่อกี้หัวแวบนี่ไงไปไหนตายโอ้โหก็ว่าเห็นหัวแวบอีกตัวหนึ่งไปตายไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะโดน M13 ไปดิบอกเลยว่าโคตรสุดอะทุกคนเอาดิ ตายคู่โอ้โหฝั่งเขาทำไมมันซ้อนกันเยอะจังวะเฮ้ยเกิดไปเปล่าไอ้รุ่นมาจังหวะนี้ปาแล้วปาคอนไปเลยมีตัวโดนหรือเปล่าไม่มีโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรลอยมาจากฟากฟ้าโอ้โหเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวออกก่อนออกไม่ทันโอ้โหติดอยู่ในรูกำลังจะออกโดนยิงปุ๊บออกไม่ทันทุกคนโอ้โหเลยจะเชื่อเลยนะอยู่ไหนในนั้นจะเยอะนะทุกคนในจุดใหม่นะปาคอนไปแล้วเฮ้ยทำไมเพื่อนตายนี่ไงตายโอ้โห ฆ่าเพื่อนเราทำไมเอ้ยข้างบนเดี๋ยวแป๊บนึงนะหลบก่อนเอ้ยในห้องนี้ก็มีนี่ว่าเอาดิตายไปดิเดี๋ยวหลังก็มาโอ้โหหลายตัวจังวะแป๊บนึง reload ก่อน reload ไม่ทันว่ะทุกคนโดนยิงก่อนเฮ้ยเหลือจะเชื่อเลยว่าเฮ้ยเกินไปเปล่าปาคอนไปแล้วทำไมเพื่อนตายนี่ไงโอ้โหสองตัวเอาดิเอาทีละตัวตายหนึ่งไปแล้ว เอาอีกตัวไม่ทันทุกคนโดนคอนก่อนเหลือเชื่อคือ M13 มันเป็นปืนที่ สามารถบิวได้หลายหลายสายหลายแบบมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิ่งยิงหรือว่าแบบว่ายิงไกลอะไรประมาณนี้คือแต่งได้หลายสายมากเลยนะครับผมโอ้โหขยันหลบจังเลยตัวนี้ คือมันเป็นปืนที่ บิวได้หลายสายมากๆเลยนะครับผมเหมือนเป็นทั้ง SMG หรือ AR ไปแบบว่า อยู่ในกระบอกเดียวทุกคน มามีคนโดนคอนนี่หว่านี่ไงตายไปดิโอ้ยมาอีกเปล่ามาว่ะอยู่ไหนวะนี่ยิงกดไปยิงกดไปกระสุนเราเยอะโอ้โหขอหลบก่อนนะ reload ก่อนบอกเลยว่ากระสุนโคตรเยอะทุกคน60 นัดอ่ะโหเยอะไปเปล่าบางทีอ่ะมาอยู่ไหนไอ้วัยรุ่น Trapper ลอยผ่านหน้าอีกละไหนวะผมมาดิผมมาดินี่ไงเอาดิอู้สองตัวเลยเหรอเอาตัวไหนก็ดีหลบก่อนหลบก่อนใจเย็นๆนะวัยรุ่นไหนโผล่มาอีกเปล่าไหนวะเอ้ยนี่ไงตัวนึงตายเฮ้อเอาเรื่องอีกตัวไปตาย double kill ไปโดนหลังยิงว่ะ โอ้โหคิว9ตัวนี้หลายรอบนะไปช็อกอาซีไปช็อตมันเลยลูกไปช็อตมันโอ้เดี๋ยวโดนคอนเหลือเชื่อมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหมีตั้งโล่ด้วยนะก็วิ่งทะลุโล่เลยละกันตายหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งไม่ทันโดนโล่เผาตายโอ้โหโดนโล่เผาตายทุกคนเหลือเชื่อเลยปาจังหวะนี้ปาคอนไปแล้วอู้เดี๋ยวเขาอยู่ข้างบนข้างก็มาลูกซองมาตอนไหนวะทำไมไม่เห็นวะหน้าเหลือจะเชื่อไปเลยจังหวะนี้เมื่อกี้มีหัวโผล่แวบนี่ไงก็แตกไปเลยดิครับ มาอีกเปล่าข้างหลังไม่มาทางนี้มาไหมเอ้ยมาตัวนึงตายเป็นไงล่ะโดน M13 ไปดิโหคือลูดหายลูดหายทุกคนสำหรับตัวของปืน M13 นะทุกคนมันเป็นปืนที่ลั่นโคตรไวแล้วก็โคตรนิ่งเลยเห็นไหมทุกคนดูดิอีกตัวนึง double kill ไปโอ้บอกเลยว่านิ่งจัดเลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน M13 นะทุกคนไหนโผล่มาอีกเปล่าอู้เดี๋ยวเธอไม้นำร่องมาก่อนว่าเดี๋ยวหลบก่อนใจเย็นนะวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มาอีกตัวนึงก็ตายไปดิครับเอ้ยยังไม่ตายว่ะโอ้โหใครจัดหลบจริงๆเลยนึกว่าจะตายเมื่อกี้ เอ้ยมาทำไม ขอโทษครับเฮ้ยเกิดไปเปล่าวัยรุ่นมาจังหวะนี้มาแล้วต้นซ่ามาแล้วขอปลาคอนดักไปก่อนเฮ้ยทางนี้ตัวนึงก็หัวแตกไปเลยดิครับเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยโดนจากไหนวะเฮ้ยไม่มีเอ้าโอ้โหโดนยิงจากข้างบนทุกคนโอ้โหขึ้นไปทำอะไรบนนั้นครับนั่น ไหนวะไปไหนแล้วเมื่อกี้เฮ้ยหลบไวจัดไปจังหวะนี้เข้ามาแล้วปุ๊บไม่โผล่ไม่มีโอเคหลังมาหรือเปล่าหลังโอเคไม่มีเคลียร์หมดทางนี้มาว่ะตายหัวแตกเด้หัวล้านไปไม่ตัวไม่ทันว่ะทุกคนโดนพีกระสุนลูดโอ้โหเหลือเชื่อคือมันเป็นปืนที่แบบว่า ระยะใกล้คือส่วนมากมันจะสู้พวก SMG ได้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็คือปืนมันเนี่ย damage มันก็ไม่ได้ถึงกับแรงเวอร์นะครับผมแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะทุกคนนะก็คือมันสามารถยิงได้ดีอีกกระบอกหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับปืนกระบอกนี้มือใหม่ก็เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะก็อย่างที่ผมบอกไปคือมันคมโคตรง่ายนะทุกคนคือปืนมันค่อนข้างนิ่งเลยนะครับผม มาอยู่ไหนวัยรุ่นโอ้โหเกาะเพชรเอ้ยไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนดีตัวหนึ่งก็ลูกซองตัวหนึ่งก็เกาะเพชรโอ้โห แล้วมาช่างมาถูกจังหวะเดียวกันอีกเฮ้ยหลังมาลูกซองไปไหนตายเป็นไงล่ะเมื่อกี้ยิงใครลูกซอง ไหนมาอีกเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดนยิงจากข้างบนว่ะทุกคนโอ้โหไม่เห็นผมโดนยิงจากข้างบนเฉยเลยมา อยู่ไหนเอ้ยกระโดดมาก็แตกไปดิครับโอ้โหเหมือนกระโดดเข้ามารับกระสุนนะทุกคน กระโดดเข้ามารับกระสุนเฉยโดนคอนเหรอวัยรุ่นก็แตกไปทีตายเราขึ้นจุดไปเลยนะครับผมนะจังหวะนี้นี่ไงตัวนึงกดไปยิงกดไปโอ้โหกระสุนเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะทุกคน มาเปล่าทางนี้ไม่มาอุ้ยช็อกกาซีเดี๋ยวช็อกกาซีอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะโดดดีไหมโดดดีกว่าเอ้ย เดินติดเสาโอ้โหตายเลย แล้วขนาดออกมาจะโดดอยู่แล้วช็อกกาซียังจะตามมาอีกเนาะเฮ้อเลยเชื่อ มาอยู่ไหนเอ้ยวัยรุ่นโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาตายแล้วก็ปืนเนี่ยยิงทะลุก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเอ้ย เทมเปอร์ลอยเข้าหน้าดีนะไม่ตายโอ้โหมาเราขึ้นมาข้างบนแล้วอุ้ยลูกซองอีกแล้วโดนลูกซองอีกแล้วอ่ะทุกคนโอ้โหลูกซองไอ้ตัวนี้ขยันมาจังเลยนะเฮ้ยมาปาเธอไม้ไปก่อนเอ้ยเห็นนะต้นตาเห็นนะบอกเลยโอ้โหโดน assist ว่ะโอ้โหอุตส่าห์ยิงไปตั้งนานโดน assist เฉยเฮ้ยทางนี้ตัวนึง ไปไหนวะเฮ้ยหลบไปไหนวะวัยรุ่นโดน assist อีกแล้วโอ้โหเอาตัวไกลก็ได้วะเจ็บจัดเจ็บจัดบอกเลยเจ็บจัดตายเลยโดนยิงจากไหนวะโอ้โหมาซ้อนอีกตัวหนึ่งว่ะทุกคนเฮ้ยเกินไปนะมาจังหวะนี้ไปแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันไม่มีว่ะทุกคนไม่มีไม้โผล่เฮ้ยหลังมาว่ะลูกซองอีกแล้วเฮ้ยลูกซองตัวนี้หลายรอบแล้วนะโอ้โหตายลายจังหวะนี้วิ่งมาแล้วต้นซ่าวิ่งมาด้วยความเร็วแสง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยไหนวะโอ้โหปาคอนไปก่อนเลยปึ๊บจังหวะนี้อยู่ไหนหลังมาเปล่าไม่มีเอ้ยมีคนโดนคอนก็ตายไปดิมาเปล่าไม่มีอุ้ยตกใจหมดโอ้โหของเพื่อนเกือบแล้วถ้าของฝั่งเขานี่ตายแล้วเนาะช็อตเมื่อกี้โอ้โหไปไหนเอาโหเอาตัวไกลตัวนึงไปตัวไกลตัวก็แตกไปดิเห็นไหมทุกคนใกล้หรือไกลมันก็ยิงได้หมดอ่ะทุกคนในสามอ่ะ ไหนโผล่มาอีกเปล่าไม่มีเอ้ยปืนไฟเรียบร้อยแตกเลยโอ้โหโดนเผาอ่ะทุกคนเกรียมเลยทีเดียวเชียวพร้อมกินเลยอ่ะไปปลาคอนไปแล้ว โดนหรือเปล่าไม่โดนมา ถึงเวลาต้นซ่าต้องเฉิดฉายด้วยปืนฉีดน้ำผมว่าหลังมาแน่ หลังมาแน่นอน เฮ้ยไม่มาเหรอเฮ้ยโลเกินไปไม่เอา เกือบแล้วเกือบเปิดปืนมาแล้ววืดแล้วทุกคนเฮ้ยเกือบไม่ได้ใช้แล้วแหละในจุดมีก็เผาไปเลยดิครับมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามาอีกก็เผาอีกมาอีกก็เผาอีกเดี๋ยวปล่อยช็อกกาซีไปก่อนเฮ้ยข้างหน้าเผาไป ใช้ว่าเผาได้ไหมฉีดไปเลยละกันเฮ้ยเปลี่ยนจากเผาเป็นฉีดแทนมาอีกเปล่าก็ฉีดไปอีก เอาเรื่องเอ้ยแป๊บนึงโอ้โหเสียจังหวะทุกคนกำลังเอาปืนฉีดน้ำลงเลยแล้วควักปืนออกมาไม่ทันนะกดยิงไม่ทันทุกคนเฮ้ยมาทำไมลูกซองอีกแล้วโอ้โหเก็ตปุยมุยลูกซองฮัลโหลมาตัวซาวิ่งมาแล้วอยู่ไหนเอ่ยวัยรุ่นเอ้ยตรงนี้ วิ่งไปไหนคิดว่าจะรอดจากสายตาต้นซ่าหลบก่อนนอนนอนเนียนๆนอนเนียนๆไปเอาดิเอาโหเธอไหมเอ้ยไม่ใช่เธอไหมแทมเปอร์มันด้วยโอ้โหก็จบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150-99นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน M13 นะทุกคนก็บอกเลยว่าเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่เล่นง่ายเล่นโอเคเลยนะครับผมไม่ว่ายิงใกล้ยิงไกลคือสามารถปรับเปลี่ยนของแต่งเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าโอเคจัดๆเลยนะสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูคิวผมกันดีกว่านะทุกคนว่าผมจะได้คิวเท่าไหร่นะทุกคนบอกเลยว่า M13 มันเอาเรื่องจัดๆเลยนะทุกคน ไปดูคิวของผมกันดีกว่านะว่าผมจะได้คิวเท่าไหร่ทุกคนกดไปเลยกดต่อไปผมก็ได้คิวไปทั้งหมด36 คิวนะทุกคนอ้าวสุดจัดก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบายฟิล